นี่คืออาการของส้มๆ เวลาที่ฝนตกและมีฟ้าร้องค่ะ น่าสงสารน่ะ แล้วทำไมแมวถึงกลัวเสียงฟ้าร้องล่ะคะ อ๋อ เพราะน้องแมวมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อเสียงและกลิ่นมากกว่ามนุษย์เราถึง 10 เท่า หูชั้นในของแมวสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงความดันของชั้นบรรยากาศนั่นเองล่ะค่ะ เขาถึงกลัวเสียงที่มองไม่เห็นไงคะ เช่นฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นต้น ลูกที่บ้านเราตัวที่มีอาการมากที่สุดคือเจ้าส้มๆเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามีฝนมาแบบนี้นะคะ เราจะกอดเขาไว้และตบข้างๆตัวเขาเบาๆ ให้เขาลดความเครียดและความกังวลลงค่ะ แล้วแม่ๆมีวิธีการปลอบใจลูกๆแบบไหนกันบ้างคะ เม้นมาบอกกันหน่อยนะคะ